ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้ให้ดูนะคะ เป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงผ่าหลังเกยค่ะ มีลูกค้าขอมาด้วยค่ะว่า ขอให้ช่วยสร้างกระโปรงผ่าหลังเกยให้ดูหน่อย เราจะมาทำวิธีการสร้างให้ดูนะคะ เราจะลงจากริมกระดาษอยู่ในเกณฑ์1นิ้วค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ1นิ้วค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราวาดเลยค่ะ เราตีเส้นค่ะ ตีเส้น แล้วเราก็จะมาหาเส้นสะโพกเล็กกับสะโพกใหญ่นะคะ เราลง20เซนแบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกเล็ก10เซนค่ะ นี่ค่ะ10เซน ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตีเลยนะคะ ตี ค่ะ ตัวนี้ความยาวเราจะเกณฑ์ความยาวเราจะวัดจากจุดเอวลงมาเลยนะคะ จุดเอว ความยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ29นิ้วค่ะ29นิ้วเราได้สุดขอบเลยค่ะ สุดขอบ เราตีเส้นตรงเลยค่ะ พอเราตีได้แล้วนะคะ เราจะมาหาจุดช่วงสะโพกค่ะ สะโพกตัวนี้อยู่ในเกณฑ์94นิ้ว94เซนค่ะ บวกหลวม2เซนก็เท่ากับ96 96เรามาหาร4หาร4ก็ได้เท่ากับ24เซนนะคะ ค่ะเราจะมาสร้างหน้าหลังเท่ากันเลยค่ะ24เซน ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ24เซน เราตีเลยค่ะ ตีตลอดแนวเลยนะคะ24เซน ที่หลังก็เหมือนกันค่ะ24เซนเหมือนกัน ค่ะ พอเราได้เราตีเส้นตรงเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นเส้นข้างสะโพกนะคะ เราตีเลยค่ะ นี่คือชิ้นหลัง เราตีเลยค่ะ ค่ะ เราได้แล้ว ตัวนี้เราจะมาหาจุดเอวกันนะคะ เอวตัวนี้30นิ้วค่ะ30นิ้วก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ30นิ้วนะคะ หารด้วย4เท่ากับ 7.5 ค่ะ 7.5 7 นิ้วครึ่งค่ะ เราใส่วัดมาวัดนะคะ7 นิ้วครึ่ง ค่ะ7 นิ้วครึ่งเราบวกเกล็ดใหญ่1 นิ้วค่ะอยู่ในเกณฑ์นี้ ชิ้นหลังเส้นซิปหลังเนี่ยค่ะ1 เซน เรามาร์คติ๊กไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะมาหาช่วงเอวค่ะ7 นิ้วครึ่ง เราหาเอวเลยนะคะตรงจุดนี้แล้วเราบวกเกล็ด1 นิ้ว ค่ะแล้วเราจะช่วงการวาดนะคะเอวเราจะเอา2ชิ้นเนี่ยค่ะชิ้นหน้าชิ้นหลังที่เราวัดได้มาบวกกันค่ะ ได้3 เซนเราก็จะเข้าข้างละเซนครึ่ง แบ่ง2ข้างให้เท่ากันนะคะ ค่ะพอได้เราวาดเลยค่ะวาดเอว มาที่เส้นสะโพกนี่เลยค่ะ วาดเลยค่ะแล้วเราก็จะมาดู นี่ค่ะซิปหลัง เราตีมาที่เส้นสะโพกเลยค่ะ1 เซน จุดนี้นะคะ ชายศอก3 เซน 3 เซน 3 เซนค่ะ เราจะทำให้ดูนะคะถ้าคนไม่มีหน้าขาเราก็จะวาดเส้นสะโพกตรงลงมาเลยค่ะจากจุดเส้นสะโพกตรงมาที่ล่างแล้วนะคะ ตรงมาที่3 เซนเลยค่ะตรงจุดนี้ ที่หลังก็เหมือนกันเลยค่ะ ตีตรงลงมาเลยค่ะนี่คือของชิ้นหลัง ถ้าเราจะมาดูเกล็ดกันเลยค่ะ เกล็ด เราได้8 ครึ่งเรามาแบ่งครึ่งค่ะ ตรงนี้แบ่งครึ่ง เราตีตรงเลยค่ะ เกล็ดใหญ่12 เซนครึ่ง ถ้าเป็นเกล็ดเดียวเราจะทำเกล็ดยาวหน่อยค่ะถ้าเป็น2เกล็ดเราจะทำเกล็ดสั้นอยู่ในเกณฑ์เส้นสะโพกค่ะแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ลูกค้าจะชอบให้เป็นเกล็ดเดียว นี่ค่ะเราจะแบ่งนะคะ นี่ก็แบ่งครึ่งค่ะแล้วเราตีลงมาเลยค่ะ เกล็ดยาว 12.5 เกล็ดใหญ่1 นิ้ว ค่ะ1 นิ้ว เราจะมาวาดเอวกันเลยค่ะเอวตัวนี้เราปิดเกล็ดก่อนค่ะ ตรงชิ้นหลังเราลง1 เซน 1 เซนค่ะ เอวข้างลงครึ่งเซน ตัวนี้เราจะทำเป็นขอบโค้งตลอดเลยนะคะการทำขอบโค้งเราใส่สบายค่ะนี่เราก็จะวาด ชิ้นหน้าเราก็จะปิดเกล็ดเหมือนกันค่ะ ข้างเหมือนกันค่ะ ครึ่งเซนเศษ1/2ชิ้นหน้า1 เซน เราวาดเลยค่ะ การวาดต่ำลงแบบนี้จะทำให้เอวใส่ไม่ค้ำท้องนะคะแล้วเป็นขอบโค้งก็จะใส่สวยค่ะค่ะเรามาดูนี่เราได้แล้วนะคะถ้าคนมีหน้าท้องเราจะมีวิธีอีกวิธีนึงนะคะเราตีตรงเส้นเนี่ยค่ะตรงเส้นสะโพกกึ่งกลางสะโพกเราแยก1 เซนนะคะตัดแยกเลยค่ะ1 เซนตรงเส้นสะโพกนี่นะคะตรงจุดนี้ค่ะเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อเราตัดชิ้นหน้าออกก่อนค่ะ ชิ้นหน้านี่ทบหน้านะคะ ทบหน้าค่ะนี่เราได้ชิ้นหน้าแล้วเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อค่ะชิ้นหลังตรงจุดนี้การผ่าเกยเราจะลงจากจุดเอวค่ะเราวัดตรงจุดเอวนะคะ ลงมาอยู่ในเกณฑ์18นิ้วค่ะ8นิ้ว นี่ค่ะเรามาร์กเส้นนี้ไว้แล้วสาบข้างในอยู่ในเกณฑ์8เซนนะคะตรงจุดนี้สาบข้างใน8เซนค่ะเราจะมาดูวิธีผ่าเกยกันให้ดูนะคะตรงนี้ ค่ะการผ่าเกยคือนี่เส้นเราสมมุตินะคะคือชิ้นหลังต่อชิ้นหลังเนี่ยค่ะเรามาชนกันเข้าชนกันแบบนี้นะคะเข้าชนกันแบบนี้เรากลับให้ดูเลยค่ะ ค่ะนี่เราเข้าชนกันแบบนี้นะคะ อ๋อนี่ตรงนี้คือเราจะอีกนิดนึงค่ะคือสาบตรงนี้คือเราจะอยู่ในเกณฑ์ชิ้นหลังต่อชิ้นหลังตรงจุดนี้นะคะตรงนี้8เซนเหมือนกันค่ะ เราวาด8เซนเหมือนกัน การวางผ้าค่ะการวางผ้า เราก็จะเข้าตรงจุดนี้เลยค่ะการเข้า เราจะมาซ้อนกันนะคะ เราจะมาทับตรงจุดนี้ค่ะชิ้นหลัง เรามาซ้อนกันเลยค่ะ การเข้าเราเย็บมา นี่คือจุดหลังนะคะคือจุดหลังเราจะเย็บจากจุดเอวค่ะมาถึงเส้นนี้เลยค่ะที่18นิ้วตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้เราก็จะเปิดนะคะเปิดตรงนี้เราเย็บมาถึงจุดนี้นะคะในการเย็บค่ะถึงจุดตรงเส้นนี้เราจะกลับจากข้างในค่ะข้างในมาตรงนี้ค่ะข้างในนี่คือสาบตรงจุดนี้คือ8เซน คือเส้นนี้ค่ะตีตรงเลยสาบ พอสาบเราจุดนี้ค่ะจุดนี้ที่เราจะเย็บนะคะเราจะเย็บตรงจุดนี้ที่ลงมา18เซนพอ18นิ้วค่ะพอเราจะขึ้นตรงจุดนี้ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3นิ้วค่ะ ขึ้น3นิ้ว นี่ค่ะ3นิ้วเราก็ จะตัดนะคะตัดตรงจุดนี้ค่ะ สาบข้างบนเนี่ยค่ะการเข้าตัดสาบข้างบนแล้วเราก็จะพลิกไปตรงนี้ค่ะพลิกไปอีกแถบหนึ่ง ไปอีกแถบหนึ่งเพราะตรงนี้ก็จะเกยมาแถบนี้นะคะตรงนี้ผ่าเกยนะคะข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะตัดกันแบบนี้ตลบไปแบบนี้แล้วเราก็จะเข้าซับในข้างหน้าค่ะข้างหน้าเป็นแบบนี้เราเย็บเกยมาตรงจุดนี้นี่เราตัดเลยค่ะ ค่ะนี่เราตัดเราเย็บมาตรงจุดนี้นะคะนี่ค่ะคือการผ่าเกยข้างในจะเป็นแบบนี้เราจะเกยแบบนี้การเกยแบบนี้จะไม่เห็นขาค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เราจะเข้าเส้นที่เราไม่เย็บนะคะ แล้วตรงนี้คือเกยเข้าค่ะ ส่วนมากจะเป็นเกยเป็นที่เราเข้ากันนะคะ คือซ้ายทับขวาค่ะ คือแถบนี้คือแถบซ้ายนะคะ แล้วก็ทับขวานี่ค่ะ คือเกย นี่ค่ะ นี่คือกระโปรงผ่าเกยหลังค่ะ ไม่ได้ผ่าขาด นี่คือผ่าเกย ข้างในก็จะเป็นสาบอีกชิ้นหนึ่งจะไม่ให้เห็นขาค่ะ ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยค่ะ